สามีที่เคยดูแคลนฉันต่อหน้าเมียน้อย ไม่รู้เลยว่าฉันคือทายาทตระกูลใหญ่ที่สามารถล้มชีวิตเขาได้ในพริบตา คืนหนึ่ง เมื่อประตูบ้านถูกเปิดด้วยกุญแจปริศนาเสียงฝีเท้าของชายชุดดำและสายตาเย็นชาของผู้นำตระกูล ได้เปลี่ยนชะตาของเขาไปตลอดกาล ลมเย็นพัดผ่านระเบียงห้องรับแขก กลิ่นชาอ่อนๆลอยคลุ้ง แสงแดดบ่ายลอดผ่านม่านสีครีมเข้ามา แต่ความอบอุ่นนั้นกลับไม่สามารถกลบความเย็นชาในสายตาของเขาได้ ฉันนั่งอยู่บนโซฟาหนังสีดำ มือกุมแก้วชาไว้แน่น หัวใจเต้นช้าแต่หนัก เหมือนถูกถ่วงด้วยก้อนหิน เขานั่งตรงข้าม ข้างกายมีผู้หญิงอีกคน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยาะ สายตาไล่มองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วเสียงของเขาก็ดังขึ้น ชัดเจน ช้า และเต็มไปด้วยการเหยียดหยาม เธอเป็นความผิดพลาดของฉัน แก้วชาในมือฉันสั่น ความร้อนจากน้ำชาราวกับหายไปในพริบตา เสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงข้างเขาแทงเข้าในหู เหมือนใบมีดแหลมคม ฉันมองหน้าเขา ชายที่ครั้งหนึ่งเคยสัญญาว่าจะดูแลฉันไปตลอดชีวิต แต่ตอนนี้ เขากำลังนั่งจับมือผู้หญิงคนอื่น และมองฉันราวกับฉันเป็นเพียงสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เธอควรออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ เขาพูดต่อ น้ำเสียงราบเรียบ แต่ในใจฉันรู้ว่ามันคือคำสั่งขับไล่ ลมหายใจของฉันเริ่มหนักขึ้น ในหัวเต็มไปด้วยเสียงเต้นของหัวใจตัวเอง และความทรงจำในวัยเด็ก บ้านหลังใหญ่ ประตูไม้แกะสลัก เสียงพ่อที่พูดกับแขกสำคัญของตระกูล เขาไม่เคยรู้เลย ว่าฉันเกิดในตระกูลที่ผู้คนในเมืองนี้ไม่มีใครกล้าลบหลู่ ไม่เคยรู้เลย ว่าฉันคือทายาทเพียงคนเดียวของสมบัติและอำนาจที่เขาไม่อาจจินตนาการ ฉันยกแก้วชาวางลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เสียงแก้วกระทบโต๊ะดังสายในความเงียบ เขาและเธอมองมาที่ฉัน แต่ไม่รู้เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาจะไม่มีวันลืม ฉันยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ซ่อนความลับไว้ลึกที่สุด ก่อนจะเอ่ยเพียงประโยคสั้นๆ ฉันหวังว่าคุณจะพร้อมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในจังหวะนั้น เสียงโทรศัพท์ของฉันดังขึ้น หน้าจอปรากฏชื่อที่ทำให้เลือดในกายเขาอาจต้องเย็นเฉียบ ชื่อที่แม้แต่ผู้มีอิทธิพลในเมืองนี้ยังต้องให้เกียรติ คุณต้องการให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้ จนถึงฉากที่เขาเริ่มตระหนักว่าเมียน้อยของเขาไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลยไหม สายตาของเขาเหลือบมองหน้าจอโทรศัพท์ในมือฉัน เพียงแค่เห็นชื่อที่ปรากฏ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที ความมั่นใจเมื่อครู่หายไปเหมือนถูกลมพัดปลิว ฉันกดรับสาย เสียงทุ้มหนักและทรงอำนาจดังลอดออกมาจากปลายสาย หนูอยู่ไหนพ่อจะให้คนไปรับ ฉันเหลือบตามองเขา เห็นดวงตาของเขาเริ่มไหววูบ เมียน้อยที่นั่งข้างๆเขายังไม่เข้าใจสถานการณ์ กลับเอื้อมมือมากอดแขนเขาแน่น ราวกับแสดงชัยชนะ อยู่ที่บ้านของสามีข้าฉันตอบเสียงเรียบ แต่คิดว่าคงต้องกลับบ้านตระกูลเร็วๆนี้ เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบ ดีพ่อจะให้คนจัดการเรื่องนั้นให้ ฉันวางสาย บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศเหมือนแทรกเข้ามาในผิวหนังของทุกคน เขากลืนน้ำลาย พ่อของเธอ คือใครกันแน่ ฉันเอนตัวพิงโซฟา ยกยิ้มบางๆ คนที่คุณไม่ควรลบหลู่ตั้งแต่แรก เมียน้อยข้างเขาขมวดคิ้ว แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากภายนอก ไฟหน้ารถหลายดวงสาดเข้ามาในบ้าน เงาร่างของชายชุดดำจำนวนมากเคลื่อนไหวอยู่ด้านนอก หัวใจของเขาเต้นแรง ดวงตากวาดมองรอบๆอย่างไม่มั่นคง มือของเมียน้อยที่กอดแขนเขาเริ่มสั่น เพราะเธอเองก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่กำลังเข้ามาใกล้ ประตูบ้านถูกเปิดออกอย่างหนัก ชายวัยกลางคนในชุดสูทเข้ามา สายตาคมของเขาจับจ้องไปที่ฉันเพียงคนเดียว ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ คุณหนูพ่อให้ผมมารับกลับบ้าน ฉันลุกขึ้นจากโซฟาอย่างสง่างาม สายตายังไม่ละไปจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นห้องดังก้อง ราวกับทุกก้าวคือการตอกย้ำอำนาจที่เขาไม่เคยรู้ว่าฉันมี คนสนิทของพ่อเดินนำหน้า ชายชุดดำอีกสี่คนตามประกบ เมียน้อยของเขาขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว สีหน้าเริ่มซีดเหมือนเพิ่งตระหนักว่าทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่เธอคิด ฉันหยุดยืนตรงหน้าเขา เพียงระยะห่างหนึ่งก้าว เสียงของฉันนุ่มแต่แฝงแรงกดดันที่ทำให้เขาแทบกลืนคำพูดไม่ลง ความผิดพลาดบางครั้งก็มีค่ามากกว่าที่คุณคิด เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงเครื่องยนต์จากรถหรูหลายคันที่จอดเรียงด้านนอกกลบหมด แสงไฟจากด้านนอกส่องลอดเข้ามาในบ้าน เผยให้เห็นโลโก้ตระกูลฉันที่ติดอยู่บนรถทุกคัน โลโก้ที่แม้แต่คนมีอำนาจในเมืองนี้ยังต้องหลีกทาง ฉันหันหลังให้เขา ก้าวเดินออกจากบ้านหลังนั้น แต่ก่อนจะก้าวพ้นประตู ฉันหยุด หันกลับไปมองเพียงเสี้ยววินาที รอยยิ้มเย็นปรากฏบนใบหน้า และคุณจะรู้ว่าการลบหลู่ตระกูลฉันต้องจ่ายแพงแค่ไหน เสียงประตูรถเปิด ฉันก้าวขึ้นไปนั่ง คนสนิทของพ่อปิดประตูให้เบาๆ รถคันนั้นเคลื่อนออกไปช้าๆ ทิ้งเขาไว้กับความเงียบและความกลัวที่ค่อยๆกลืนกินหัวใจ เขายืนแข็งอยู่กลางห้อง เหมือนร่างไร้วิญญาณ เมียน้อยที่เคยยิ้มเยาะฉันเมื่อครู่ ตอนนี้กำมือเสื้อเขาแน่น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เสียงล้อรถของขบวนตระกูลฉันค่อยๆเลือนหายไป แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในบ้านคือความเงียบกดดัน เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจติดขัดของเขา เขาทรุดตัวนั่งลงบนโซฟา มองมือของตัวเองที่สั่น เหงื่อเย็นไหลลงข้างขมับ ภาพโลโก้ตระกูลฉันที่ประดับอยู่บนรถยังฝังแน่นในหัวเขา ชื่อเสียงและอำนาจของตระกูลนั้น เขาเคยได้ยิน แต่ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงที่เขาเคยเรียกว่าความผิดพลาดจะเป็นหนึ่งในนั้น เมียน้อยเอ่ยเสียงสั่น เราจะทำอย่างไรดี เขาเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีคำตอบ ไม่มีแผน มีเพียงความจริงที่ว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ชีวิตของเขาไม่ได้อยู่ในกำมือของตัวเองอีกต่อไป เขาพิงหลังกับพนักโซฟา ดวงตาเมื่อมองเพดาน แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพความทรงจำ ตั้งแต่วันที่เขาพบฉันครั้งแรก จนถึงวันที่เขาเลือกทำร้ายฉันด้วยคำพูด เมียน้อยเดินวนไปมา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังที เหมือนเสียงหัวใจของเธอที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เธอหยุด หันมามองเขา ถ้าตระกูลเธอมีอำนาจขนาดนั้น เราจะถูกทำอะไรหรือเปล่า เขากัดริมฝีปาก มือกำแน่น แต่ความจริงคือเขาเองก็ไม่รู้ เขาเพียงรับรู้ว่าอำนาจของตระกูลฉัน สามารถทำให้ธุรกิจของเขาพังได้ในพริบตา และแม้แต่คนที่เขาคิดว่าเป็นพันธมิตร ก็อาจหันหลังให้โดยไม่ลังเล เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ก้องกังวานในความเงียบ เขาเหลือบมองมัน แต่ลังเลที่จะรับสาย เสียงนั้นดังต่อเนื่อง ตอกย้ำความตึงเครียดในห้อง ในที่สุดเขาก็เอื้อมมือไปรับ เสียงปลายสายหนักแน่น คุณควรเตรียมตัว เพราะสิ่งที่คุณทำมันจะถูกชำระบัญชีในไม่ช้า มือของเขาชาวาบ โทรศัพท์แทบหลุดจากมือ เมียน้อยมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขาไม่มีคำตอบให้เธอ มีเพียงความเงียบและความกลัวที่เริ่มกัดกินจากข้างใน เขาวางหูโทรศัพท์อย่างช้าๆ เสียงวางสายดังกริก แต่กลับดังก้องในความรู้สึกเหมือนเสียงประตูคุกที่ปิดลง เมียน้อยก้าวถอยไปหนึ่งก้าว เหมือนจะเว้นระยะจากเขา ราวกับกลัวว่าเพียงอยู่ไกล จะพลอยติดร่างซวยไปด้วย เงามืดจากหน้าต่างเริ่มเลื่อนคลุมเข้ามาในห้อง ท้องฟ้าด้านนอกกลายเป็นสีเทาหนัก เสียงฟ้าร้องแผ่วๆลอยมาตามลม ความกดดันที่แผ่ซ่านทำให้แม้แต่การหายใจก็รู้สึกยาก เขาเดินไปที่บานหน้าต่าง แหวกผ้าม่านเล็กน้อย และหัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อเห็นรถสีดำคันเดิมของตระกูลฉัน จอดนิ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ไฟหน้ารถปิด แต่สามารถมองเห็นเงาร่างในรถได้อย่างชัดเจน เขากลืนน้ำลายฝืดๆ ความเย็นไหลผ่านสันหลัง เพราะเขารู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่การเฝ้าดูแบบบังเอิญ แต่มันคือการบอกให้เขารู้ว่า เขากำลังถูกจับตาอยู่ทุกลมหายใจ เขาปล่อยมือจากผ้าม่าน ถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมานอกกรอบ เมียน้อยยืนเกาะผนัง ดวงตาเบิกกว้าง พวกเขามาที่นี่ เพื่อทำอะไร เสียงของเธอสั่นเหมือนกระจกบางๆที่พร้อมจะแตก เขาไม่ตอบ เพราะแม้แต่ในใจเขาเองก็ไม่อยากรู้คำตอบ ความเงียบในบ้านตอนนี้หนักหน่วง จนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดินชัดเจน ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น ไม่ใช่การเคาะธรรมดา แต่เป็นจังหวะช้าหนักและมั่นคง เหมือนผู้เคาะรู้ดีว่าคนข้างในไม่มีทางหนีไปไหนได้ ทั้งเขาและเมียน้อยหันมองประตูพร้อมกัน หัวใจเต้นรัว และในชั่วเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้ว่า ช่วงเวลาที่เขากลัวที่สุด อาจมาถึงเร็วกว่าที่คิด เสียงเคาะหยุดลงกระทันหัน ความเงียบเข้ามาแทนที่ แต่ความรู้สึกกดดันกลับยิ่งทวีคูณ มือของเขาชุ่มเหงื่อ เขาเหลือบมองเมียน้อย เธอส่ายหน้าแรง เหมือนจะบอกว่าอย่าเปิดประตู แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ เสียงประตูหน้าก็ดังกริก ราวกับกุญแจถูกไขจากด้านนอก บานประตูเปิดออกช้าๆ อากาศเย็นจากภายนอกไหลเข้ามา และร่างของชายชุดดำสองคนก็ก้าวเข้ามาอย่างเงียบงัน ดวงตาของพวกเขาเย็นเฉียบ เหมือนไม่ได้มาที่นี่เพื่อสนทนา หนึ่งในนั้นมองตรงไปที่เขา น้ำเสียงเรียบแต่ทรงอำนาจ เจ้านายของเราต้องการพบคุณเดี๋ยวนี้ หัวใจของเขากระแทกแรง ความรู้สึกหนาวเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เพราะเขารู้ว่าการพบครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อพูดคุยธรรมดา แต่มันคือการตัดสินชะตา เขากลืนน้ำลายฝืด ขาแข็งราวกับถูกตรึงกับพื้น เมียน้อยยกมือจับแขนเขาแน่น แต่แรงบีบนั้นกลับทำให้เขารู้สึกยิ่งไร้หนทาง ชายชุดดำก้าวเข้ามาอีกก้าว กลิ่นน้ำหอมจางๆที่ปนกลิ่นหนังของเสื้อแจ็คเก็ตทำให้บรรยากาศรอบตัวอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ไปกับเรา น้ำเสียงนั้นไม่มีคำขู่ แต่กลับทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที เขาถูกจับประคองให้เดินออกจากบ้าน เมียน้อยวิ่งตาม แต่ถูกอีกคนยื่นแขนขวางไว้ เธอไม่ได้ถูกเรียก ประตูบ้านปิดลงอย่างแรง ตัดเสียงร้องของเมียน้อยให้หายไปในทันที ข้างนอก อากาศกลางคืนเย็นเฉียบ รถสีดำคันใหญ่จอดรออยู่ ไฟในรถสว่างเพียงพอให้เขามองเห็นว่า มีใครบางคนกำลังนั่งอยู่ด้านใน เงาร่างนั้นนิ่งสงบ แต่กลับปล่อยแรงกดดันที่ทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้า ชายชุดดำเปิดประตูรถให้ เขาก้าวขึ้นไปอย่างลังเล หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เมื่อบานประตูปิด เสียงทุกอย่างภายนอกถูกตัดขาด เหลือเพียงความเงียบ และลมหายใจของเขาที่ดังผิดปกติ เงาร่างตรงเบาะฝั่งตรงข้ามเริ่มขยับ แสงไฟภายในรถส่องให้เห็นใบหน้าอย่างชัดเจน เป็นชายวัยกลางคน ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาคมกริบ เหมือนสามารถมองทะลุความคิดเขาได้ทุกอย่าง เธอรู้ไหมว่าฉันคือใคร เสียงทุ้มต่ำถามอย่างเรียบง่าย แต่แฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล เขาพยักหน้าเบาๆ เพราะนี่คือบุคคลที่เขาเคยได้ยินชื่อมานับครั้งไม่ถ้วน ผู้นำตระกูลของฉัน ชายที่มีอำนาจควบคุมทั้งธุรกิจและชีวิตผู้คนในเมืองนี้ได้เพียงปลายนิ้ว ชายคนนั้นเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย มุมปากยกขึ้นอย่างเย็นชา เธอเรียกหลานสาวของฉันว่าความผิดพลาดต่อหน้าเมียน้อยของเธอ คำพูดนั้นเหมือนคมมีด แทงลึกเข้าไปในหัวใจของเขาทันที เขานั่งนิ่ง เหมือนร่างไร้วิญญาณ คำพูดนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว ชายชุดดำอีกคนที่นั่งข้างเขา เหลือบมองเพียงแวบเดียว แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยการเตือนว่า ทุกคำตอบต่อจากนี้ จะเป็นตัวตัดสินชะตาของเขา ผู้นำตระกูลมองเขานิ่ง แล้วเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงชัดเจน ในโลกนี้สิ่งที่คนเราพูดอาจหายไปตามลม แต่สำหรับตระกูลของฉันคำพูดคือคำตัดสิน เขาก้มหน้าลงต่ำ รู้สึกถึงแรงกดทับที่หนักจนแทบหายใจไม่ออก ความกลัวและความเสียใจเริ่มผสมปนเปกัน จนเขาไม่รู้ว่าตัวเองควรจะร้องขอหรือเงียบ รถแล่นเข้าสู่ทางที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ แสงไฟส่องลอดกิ่งไม้ลงมาเป็นเงาลายทับบนใบหน้าเขา เหมือนกรงขังที่ค่อยๆปิดลง เมื่อรถหยุด ชายชุดดำเปิดประตู สายลมกลางคืนพัดแรง นำพากลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ที่เขาเคยได้กลิ่นเมื่อตอนแต่งงานกับเธอ เขาถูกพาเดินเข้าไปในคฤหาสน์ที่โออา ประตูไม้แกะสลักเปิดออก และทันทีที่ก้าวเข้าไป เขาก็พบเธอภรรยาที่เขาเคยดูแคลน เธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟอุ่น ในชุดราตรีงดงาม แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความเย็นชา ยินดีต้อนรับสู่บ้านของความผิดพลาด เสียงของเธอนุ่มลึก แต่ทุกคำชัดเจนพอที่จะปิดฉากเรื่องราวทั้งหมดในค่ำคืนนี้